อย่างแรกเราก็ต้องดูปลอก อันนี้ปลอกยาวอยู่ที่เก้าสิบแปด เก้าสิบแปดวัดยังไงวัดรวม ร้อยสิบสี่วาล์วอย่าลืมทำความเข้าใจสิ่งนี้นะ <laughs> วัยรุ่นชักยาวสาวกรี๊ดแต่ถ้า ปลอกไม่ยาวสาวก็ไม่กรี๊ดนะปลอกแตก <laughs> ไม่รู้ด้วยนะมาดูกันว่า ตีปลอกแล้วต้องดูยังไงต้องลูก ตกไม่เกินไหน อันนี้เป็นชักห้าก้านวายร้อยสี่วาล์ว มันเป็น งานแก้ แม่ไม่ว่า <laughs> อย่างแรกเราก็ต้องดูปลอกอันนี้ปลอกยาวอยู่ที่เก้าสิบแปด เก้าสิบแปดวัดยังไงวัดรวม คือวัดรวมแบบนี้เลยนะ วัดรวมไปถึงท้ายปลอกเลย อันนี้ได้เก้าสิบแปด ยิงแล้วได้ตีได้ถึงหนึ่งร้อยนะสำหรับชักห้า ก้านวายร้อยอ่ะ ทีนี้ประเด็นอีกอย่างหนึ่งลูกสูบไม่ควรตกถึงไหนอ่ะมาดูกันอีกฝั่งหนึ่ง อย่างที่สองอย่าลืมดูก้านสูบด้วยกับ ปลอกเนี่ยมันต้อง กัดออกไปนิดนึง เพื่อความสะดวกสบายเพื่อความลื่นไหลไม่เกี่ยวไม่ชน อ่ะแล้วก็อย่างที่สาม จริงๆแล้วอันนี้ยังยังตีได้อีกนะผมว่าตีความยาวทั้งหมดอ่ะความยาวรวมอ่ะตีร้อยนึงเลยก็ได้เพราะมันยังเหลือเนื้อที่อยู่ แต่อันนี้ก็ได้อยู่ลงสุดแล้ว กระโปรงโผล่นิดนึงแต่ สลัก ตรงนี้ไม่โผล่ ตอนที่มาคือ มันโผล่มาครึ่งหนึ่งเลยอ่ะแล้วมันงัด จริงๆเนี่ยถ้าตีถ้าเขาตีร้อยร้อยมิลมาเลยอ่ะ ก็ ก็สวยนะ แต่นี้ก็เดี๋ยวต้องตัดกระโปรงอีกนิดนึงก็พอดีแหละแต่สังเกตเลยอย่าให้สลักกับ กระโปรงลูกตรงเนี้ยโผล่มา ลูกเก่ามันโผล่มาแบบนี้เลยอ่ะ เห็นไหมโผล่แบบนี้เลย แล้วมันงัดทีนี้ทำให้ปลอกแตก นะ อันนี้ก็เอามาฝากนะให้เช็คกันด้วย สำหรับยิ่งลูกค้าเอาของมาให้ประกอบอะต้องเช็คดีๆเลยแหละ เพราะสเปคเขาจัดมาแล้วแต่เราก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงอ่ะอันนี้ปากกินห้ามิลมีปากกินกระดาษแต่ก็ อย่าลืมเช็คให้หมุนแบบเนี้ยได้ โอเค เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมเช็ค ปลอกสูบชักยาวด้วยว่าลูกมันหลุดออกมาเกินปลอกหรือไม่อย่างไร มันอันตราย ฉะนั้นเคสนี้ถ้าดีอะ ยาว ยาวรวมหนึ่งร้อยมิลได้เลยแล้วก็ เป็นก้าน วายร้อยชักห้าอ่ะก็ประมาณนี้เอามาฝากโปรดระวังกันด้วยมิฉะนั้นจากก่อนหน้านี้มันงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด <laughs> เลยทำให้ปลอกแตก ถ้าชอบก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็พาไปอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้